โอเคครับ อยู่กับผมเอ็กซ์บ้านสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีปลากัดเพศผู้มาแบ่งหนึ่งตัวนะครับ เป็นกาแล็กซี่เนื้อแดงนะครับ ใช้น้ำคมๆหางใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ สวยๆกันเลย อ่าไซส์อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ ปลาอายุ สี่ เดือนนะ ตัวนี้ เนื้อแดงๆเลยครับ ผมมาเปิดแบ่งในราคา สองร้อย บาทรวมส่งนะครับ ใครที่งบน้อยอยากเลี้ยงปลากัดก็ ทักมาได้ครับ ไอ ดี ไลน์ ผมขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับตอนนี้ สนใจทักมาคุยกันได้ครับ สอบถามได้ สองร้อย บาทรวมส่งเท่านั้นนะครับตัวนี้ สำหรับใครที่งบน้อยครับ อยากเลี้ยงปลา ลองทักมาคุยมาสอบถามกันได้ครับผม ขอบคุณครับ